ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องไหนๆอาจารย์สุรชัยพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วงนะอาจารย์อารักษ์ครับผมคิดว่ากรณีของมิลลิที่ไปขึ้นเวทีที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันทำให้พ่อค้าแม่ขายมะม่วงเนี่ย ขายดิบขายดีนะแล้วมันทำให้ supply chain ตรงนี้มันได้ไปหมดเลยนะ คือมันไม่ใช่เฉพาะคนขายมะม่วงคนขายข้าวเหนียวมันต้องดูไปถึงคนขายกะทิก็คือมะพร้าวนะครับแล้วก็
ครับ อืม ครับ
คนขาย ทั้งข้าวเหนียวนะครับก็คือชาวนาที่ปลูกข้าวเหนียวก็ได้ไปด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
คนทำนาเกลือก็ได้ไปด้วยเพราะว่าในการมูลข้าวเหนียวมันก็ต้องมีใส่เกลือบ้างนะครับแล้วก็น้ำตาลไล่องแล้วได้ไปหมด
อืม ใช่ครับ อืม
แล้วถ้า
ขนส่งด้วยขนส่งขนมะม่วงออก
ครับ
ขนส่งเนี่ยพวกไรเดอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
มาขายเนี่ยฮะ โอ้ยอดขายดียอดส่งของเยอะขึ้น
อืม
ครับ แล้วเท่าที่ดูเนี่ยยุทธจักรนี้ไอ supply chain ตรงนี้มันไม่มีขาใหญ่ผูกขาดเลยนะ
ครับ
หรืออาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์เห็นไหมผมไม่เห็นมีเลยนะอันนี้มันเป็น SME แท้ๆเลยอ่ะ
อ่าใช่ครับ
ครับ
ก็ตรงห่วงโซ่ตรงเนี้ยครับเนี่ยคือเป็นส่วนที่สำคัญนะครับซึ่ง
อันนี้สอง
ครับ
ผม <coughs> คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย ต้องแยกเรื่อง supply chain กับเรื่องของ soft power นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องนี้ถูกยกมาพูดในเรื่องของ soft power ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้มันคือการกระตุ้น
อืม
supply chain ขึ้นมานั่นเองก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเมื่อเรากระตุ้นให้ได้ถูกจุดเนี่ยนะครับแล้วก็คนเชื่อหรือคนหลงรักนะครับหรือคนหลงเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่ามันมีได้หลายแบบถูกไหมครับครับอย่างการสร้างฮีโร่ของต่างชาติอย่างเงี้ยเราเห็นสมัยก่อนผมเด็กๆเนี่ยนะการสร้างฮีโร่ของ
ใช่ ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
ญี่ปุ่นก็ดีนะครับหรือทางตะวันตกก็ดีอเมริกามันก็คือซอฟต์พาวเวอร์
อ่า ใช่ใช่
นะครับก็คือซอฟต์พาวเวอร์เขามีของเขาอย่างเนี้ยนะครับหรืออย่างเกาหลีเนี่ยนะครับเกาหลีเนี่ยถ้าใครลองไปเที่ยวดูเนี่ยจะร้องเลยไอหยาหรือพุทโธเลยนะครับครับมันก็มีแค่ที่เราเห็นอยู่ในนั้นมันคือโรงถ่ายมันคือบางมุมซึ่งมันสวยงามแต่ว่ามันสามารถทำออกมาแล้วเนี่ยคนก็อยากไปเที่ยวกันมากๆเลยผมเคยไป2ครั้งเนี่ยนะครับก็
เออ อืม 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 ครับ เออ
ไม่ได้รู้สึกประทับใจอะไรทะเลเขาก็ไม่ได้เป็นทะเลอะไรที่เหมือนกับบ้านเรา เรา enjoy ของเราบ้านเรามากกว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเชื่อ
เออ ครับ
ว่ามันดีเชื่อว่ามันสวยนะครับแล้วก็อยากจะไปเห็นอยากจะไปสัมผัสอย่างเงี้ยเป็นต้นไอ้ตัวเนี้ยครับก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่บอกกันนะครับกรณีเนี้ยน้องมิลลี่เนี่ยที่ขึ้นไปเนี่ยนะครับแน่นอน
อืม ครับ อืม
สมมุติว่าน้องไปขึ้นเวทีหมอลำธรรมดาแล้วกินข้าวเหนียวมะม่วงมันไม่ใช่
ไม่มีใครสนใจอ่า
ไม่มีใครสนใจถูกไหมฮะพี่บ๊วยเขาถูกเลยตรงนี้นะครับคือที่เขาสนใจเพราะว่าเขาไปในรายการที่มันเป็นอะไรที่ระดับโลก
ครับ ใช่ เออ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่คนมีฝีมือถูกคัดสรรขึ้นไปเพื่อจะไปขึ้นเวทีนี้นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้พอขึ้นไปแล้วเขาก็มีอะไรที่ไม่ขี้เหร่เอาพูดง่ายๆก็คือว่าอย่างน้อยๆก็มีการแสดงอะไรก็ดีซึ่งคนก็ประทับใจนะครับคนก็ประทับใจเพลงของเธอก็ดีอะไรก็ดีมันจะยังไงก็ช่างเถอะครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็คือมีความประทับใจในการแสดงของเขาและเขาก็บวกไปด้วยเอาสิ่งที่มันเป็น
อ่า ครับ อืม
ของบ้านเราเนี่ยไปโชว์ให้เห็นซะนี่คือข้าวเหนียวมะม่วงนะ
ครับ ใช่
นี่ไปกินช่วยกินข้าวเหนียวมะม่วง mango sticky rice whatever อะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นกระแสขึ้นมานะครับนี่ขนาดเป็นเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นพอกระแสนี้มันก็เลยไปทำให้เชนทั้งระบบเลยของข้าวเหนียวมะม่วงของบ้านเราเนี่ยมันคึกคักอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ เออ อืม อืม ครับ เออมีชีวิตชีวา
ก็เหมือนกับครับก็เหมือนกับลูกชิ้นนะครับยืนกินขอ
ลูกชิ้นยืนกิน ของลิซ่า
งลิซ่าที่มาจริงๆอ่ะลูกชิ้นยืนกินอ่ะในเกาหลีอ่ะนะครับมันยืนกินกันทั้งนั้นเลยครับพี่
ลิซ่า ครับ
เป็นเรื่องปกติของเกาหลีเลยครับเป็นเรื่องปกติของเกาหลีเลยเดินไปเที่ยวเนี่ยนะครับลูกชิ้นยืนกินเลยครับแล้วเขาก็มีช้อนให้คันหนึ่งคือ
<laughs> เออ ครับ อืม อืม
เวลาที่เขาต้มไอ้ลูกชิ้นเนี่ยนะครับก็ทุกคนเนี่ยก็เอาช้อนตักกินจากในนั้นเลยครับไปยืนล้อมร้านเขานะครับหยิบขึ้นมาเป็นไม้ๆมาทานกันเสร็จแล้วก็เมื่อก่อนนะก่อนโควิดเนี่ยนะครับแล้วก็เอาช้อนเนี่ยตักซดกันเดี๋ยวนั้นเลยคือซดร่วมกันนะครับกี่คนกี่คนไอ้นี่ก็เดือดปุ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 ดอยู่ก็ซดอย่างเงี้ยเป็นต้นลูกชิ้นยืนกินก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเกาหลีมานะครับพอเอามาที่นี่มันก็เกิดบูมขึ้นมาอะไรขึ้นมา
ครับ เออ เออ ครับ เออ <laughs> ครับ อืม อืม
แล้วก็เราก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็คือเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเรื่องนี้มันก็เป็นการที่เอาความเชื่อ
อืม
เอาวัฒนธรรมหรือเอาอะไรก็ตามที่เขาสะกดจิตหรือให้เราเชื่อว่าดีนะซึ่งจริงๆในเรื่องซอฟต์พาวเวอร์มันก็รวมไปสัก
อืม อืม ครับ
3-4 เรื่องนะครับเป็นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องความเชื่อเรื่องนโยบายอะไรอะเรื่องการเมืองนู่นนี่ไปเช่นนโยบาย
อืม ครับ อ่า
export ประชาธิปไตยของอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมาหล่อหลอมนะครับให้โอ้มันต้องประชาธิปไตยต้องนู่นต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่าก็เป็นอะไรที่
ครับ ใช่
เราเห็นแล้วแหละเพียงแต่ว่า
อืม
ภาครัฐนะครับคือถ้าไปพึ่งภาครัฐเนี่ยนะครับน้องมิลลิไม่มีวันได้ไปขึ้นเวทีนี้หรอกนะ เพราะอะไรพี่นะครับคือถ้าเป็นกระบวนการแบบนี้นะครับต้องทำเรื่องเข้ามานะ
<laughs> เออ ครับ
ต้องมาเสนอต้องมาเทสต้องมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเอาคนที่ดีที่สุดคณะกรรมการก็คือนู่นนะอายุ 50 อัพนะครับน้องมิลลิไปทำแบบนู้นโอ้
อืม อืม เออ เออพวกงำกึครับคือ <laughs> ครับ
มันไม่ใช่วัฒนธรรมไทยมันอะไรกันนู่นนี่ไปอะไรไปผมขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับเป็นอะไรที่เจอกับรุ่นพี่ผมเจอกับตัวเองซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ไงนะครับ
เออ เออ ครับ อืม ฮะ
รุ่นพี่ผมเนี่ย เป็นรองผู้ว่าของรถไฟเกษียณอายุมาแล้วมีความรู้เรื่องรถไฟดีมากญี่ปุ่นเชิญไปเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษารถไฟความเร็วสูงในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อืม ครับ โอ้โห
เป็นคนไทยนะครับแต่เป็นที่ปรึกษาอยู่ในองค์กรรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นครับเป็นคนไทยหนึ่งเดียวในนั้นนะครับ
ครับ เออ ครับ โอ้โห
พอไปมาแล้วเนี่ยเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาตอนนั้นในทางสวทช.นะครับเชิญก็ไปเป็นที่ปรึกษาหลังจากเกษียณอายุมาแล้ว
ครับ อืมอืม
พี่เนี่ยเขาก็พยายามจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับสอนเรื่อง
อืม
ระบบรถไฟ
ระบบรางนะฮะ
ที่เป็นระบบจริงๆระบบรางที่เป็น
ครับ อืม
หนังสือเรียนจริงๆนะครับเพื่อให้คนมีความเข้าใจวิศวกรต่อยอดไปได้อะไรกันได้เขาก็มานั่งคิดนะครับว่าจะทำรูปแบบไหนดีเขาก็บอกเขาต้องการจะให้คนอ่านสบายๆเป็นหนังสือความรู้แต่จะให้อ่านสบายๆเพราะนั้นเขาทำเป็น
ครับ อืม อ่า ครับ
Pocket Book
ครับ
ทำเป็น Pocket Book ดีกว่าคนจะได้ถือไปอ่านไปไหนมาไหนได้โน่นนี่ไปประกอบกับในภาพที่เขาเอามาเป็นภาพที่มันติดลิขสิทธิ์เพราะนั้นไม่ควรทำซื้อขายนะครับ
อืม ฮะ เออ ครับ เออ ครับ
ก็เลยออกมาว่าเป็นเรื่องของแจกฟรีทางสวทช.
อืม
ก็เป็นเจ้าภาพเลยครับ หลังจากนั้นก็มีการรวบรวมผมได้มีการกลั่นกรองกลั่นเกลาในบางเรื่อง
อืม อืม
บริหารจัดการในต่างๆให้กับเขาด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
ทำหนังสือออกมาแล้วแล้วก็มีการนำไปเสนอเขาเรียกสภา วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ
ครับเออเออ
พี่เชื่อไหมครับ
ครับ
เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม
พิจารณากันว่าหนังสือเล่มนี้ได้ขนาดหนังสือเรียนหรือเปล่าหนังสือวิชาการหรือเปล่าครับ
โอ้โหบ้าไปแล้ว
เขาบอกว่าขนาดมันไม่ได้มาตรฐานครับ
เออ
หนังสือวิชาการขนาดต้องใหญ่กว่านี้พูดง่ายๆต้องน้องๆ A4 อ่ะนะครับถึงจะเป็นหนังสือวิชาการได้นะครับเถียงกันอยู่ครึ่งชั่วโมงตกลงจะเอาเป็นหนังสือวิชาการหรือเป็นหนังสืออ่านเล่นหรือเป็นนู่นนี่ไปเพราะเขาบอกหนังสือวิชาการมันเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กไม่ได้
อืมอืม ครับ อืม อืม อืม
นี่คือประเทศไทย นี่คือประเทศไทยนะครับถามไม่มีใครดูสักคนไม่มีใครดูเลยเริ่มต้นจากการที่ว่าคอนเทนต์ดีไหม
นี่ไง เออมัน อ่า
เพราะอะไรครับถ้าคุณเห็นว่าคอนเทนต์ดีใช่ไหมครับเห็นว่ามันโอเคคุณก็ไปขยายเอาสิไม่เห็นมีอะไรเลย
ครับ format เนี่ยมันเป็นเรื่องขี้หมามากเลยเออ
คุณก็ไปขยายให้เป็นหนังสือไอ้คุณที่คุณอยากได้อะนะถ้าพี่เขาบอกว่าให้เขาจัดหน้าไว้แล้วคุณก็ไปขยายฟอนต์ก็ได้เอา
ครับ อืม
จาก14เป็น 16 18เลยแต่ไม่ได้พี่ฟอนต์ก็เป็นปัญหาเหมือนกัน
อืม ครับ เออเออใช่ใช่ใช่
หนังสือเรียนฟอนต์เกิน 16ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเสีย
เนี่ยบ้านเราเป็นอย่างเงี้ย
มาตรฐานเสียแบบฟอร์มเสีย format อ่าฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมเราถึงมางุมงาราอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเรายึดรูปแบบ
ครับ เออ ครับ
บ้าๆบอๆมากกว่าเนื้อหาเราไม่คุยเรื่องเนื้อหาเราเอารูปแบบมาก่อนเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่ารูปแบบซอฟต์พาวเวอร์ผมอ่านดูละกระทรวงพาณิชย์วางแผนจะทำอะไรบ้างพี่ลองอ่านดูสิครับ
เออ ครับ อืม
4-5 ข้อ
อืม
โทษนะครับแบบนี้มันไม่มีวันมันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์คุณไปเดินตามแบบเดิมที่คุณทำก็คือคุณจะโปรโมทคุณจะสอนให้คนรู้ถามว่าคนในกระทรวงพาณิชย์รู้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์กี่คนครับทำเป็นกี่คนครับทำเป็นกี่คนนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ ใช่ใช่ ใช่ คือคิดอยู่แต่ในกรอบอยู่แต่ในกะลาพูดง่ายๆนะฮะมันหนีไม่พ้นขอบกะลา
ครับ อืม
มันไม่เคยคิดอะไรนอกกรอบกันแล้วมันจะไปได้ยังไง
ครับ
ครับอ้าวเรากลับ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่สุรชัยอีกเรื่องนึงนะครับนิดเดียว
ครับ
พอดีมีเรื่องวันนี้อ่านข่าวแล้วผมแบบ
<laughs> คุณกิต
โมโหอ่ะพี่อ่านข่าวแล้วโมโหอ่ะคือวันนี้ผมรายงานข่าวในช่อง96อยู่นะครับ
ครับครับ
แต่วันนี้ผมไม่ได้รายงานข่าวผมคอมเมนต์เลยทุกทีผมจะพยายามไม่คอมเมนต์แต่วันนี้มันอดไม่ได้จริงครับเรื่องของเรื่องก็คือกองทุนน้ำมันนะครับ
อ่ะ ครับ เออเออ
บอกว่ามันติดลบอยู่ใช่ไหมครับวันนี้ก็ติดลบไป
ครับ
50,000 แล้วนะครับแล้วก็ขอกู้เงินนะครับปัจจุบันการกู้เงิน
อืม
20,000 ล้านจาก 40,000 ล้านยังไม่สามารถดำเนินการได้
โอ้โห
นะครับเพราะติดเงื่อนไขตรงที่ว่าทางกองทุนได้มีการหารือไปที่สภาพัฒน์นะครับเพื่อจะขอให้ชี้แจงกับสถาบันการเงินว่า
ครับ อืม
จะสามารถชำระคืนหนี้ก้อนนี้ได้นะครับและได้ทำหนังสือไปที่กระทรวงการคลังให้ออก
อืม
Letter of Comfort ไปที่
อืม
ธนาคารสถาบันการเงินเพื่อให้ถือว่าเป็นหนี้สาธารณะรัฐบาลจะเข้ามาดูแลรับผิดชอบพี่ขอโทษนะครับใครเป็นเฮดขององค์กรเนี่ยไล่ออกไปเลยครับพี่
อืม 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 อ่าฮะอ่าฮะไม่กล้ารับผิดชอบไง
นะครับ อันที่หนึ่งคุณเป็นองค์กรมหาชนคุณต้องรู้ตั้งแต่ต้นและ
เออ ครับ
ตอนที่คุณก่อตั้งว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้างเมื่อติดลบคุณจะต้องอะไรยังไงนะครับ
อืม ใช่ เออ
สองก็คือว่าไอ้แนวทางที่คุณจะติดลบมหามโหฬารจากนโยบายรัฐบาลเนี่ยมันรู้กันมาตั้งแต่มกราแล้วครับหรือรู้กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าคุณจะเจออะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ ใช
ณวัน่นั้นคุณไม่ทำอะไรเลยหรือเสร็จแล้วคุณก็ปล่อยกู้อะไรขอกู้เงินตามเกณฑ์ปกติแล้วก็เพิ่งมารู้
เออ ครับ อืม
ว่ามันกู้แบบเดิมไม่ได้แล้วคือเมื่อก่อนพอมันเป็นกองทุนเดิมเนี่ยมันอยู่ใต้กระทรวงพลังงานนะครับมันสามารถกู้ยืมเงินเพราะว่ามันคือรัฐต่อรัฐแต่พอมาเป็นองค์กรมหาชนมันไปกู้โดยตรงไม่ได้มันต้องให้รัฐพูดง่ายคือให้รัฐค้ำประกัน
อืม อ่า ครับเออ ครับ อืม อืม ค้ำประกันเออ
ซึ่งมันไม่ยากเลยครับก็เขียนมันออกไปเลยตอนที่ตั้งตั้งแต่แรกว่าในบรรดาหนี้สินถ้าทำตามนโยบายรัฐต้องรัฐบาลกระทรวงการคลังต้องค้ำประกันไม่ต้องออก
ครับ ฮะ อืม อ่า
letter of comfort ครับออกไปทำบ้าอะไร
เออ
ครับรัฐบาลค้ำประกันเข้าครม.จบเลยเพราะนี่คือทำตามนโยบายรัฐบาลนะครับเขาไม่ได้ทำด้วยพละการนี่นะครับก็ทำถ้านโยบายตามพละการนู่นนะครับก็ไปนู่นนะครับ41 บาทไป50บาทนู่นนี่ไปอะไรไปนะครับนี่คือทำตามนโยบายเพราะนั้นเงินกู้ถ้าเกิดขึ้นจากการที่มัน
ครับ อืม อืม ใช่ อืม ครับ
shortfall แล้วก็เข้าครม.ไม่รู้กี่ทีแล้วที่จะไปขอกู้เงินนะครับทำไมไม่ใส่
อืม อา
wording นี้เข้าไปโดยกระทรวงการคลังให้การค้ำประกันหนี้ทุกก้อนที่เกิดจากนโยบายรัฐบาลแค่นี้ครับ
ครับ อืม อืม
วันนี้ยังไม่จบนะครับ
ครับ
เห็นรัฐมนตรีมาบอกว่า
เออ
จะกู้ได้ภายในเดือนเมษาครับนะครับรู้กันมาตั้งแต่มกรา
<chuckles> ครับ
ขนาดนี้ทำกันมา3 เดือนเอาครับขออนุญาตแค่นี้ก่อนพี่
<chuckles> นี่มันก็เข้ามาในเรื่อง